ประมวลภาพงานวิวาห์จั๊กจั่นและเค เรียบง่ายอบอุ่นและโรแมนติกมาก ก่อนหน้านี้ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงอย่างจั๊กจั่น นาคำสิริและเควัฒนา เพราะเมื่อวานที่ผ่านมา 11 ธันวาคม 2564 ทั้งคู่ได้เข้าพิธีวิวาห์กันที่โรงแรมสยามแคมปินสกี กรุงเทพมหานคร มีการจัดตามธรรมเนียมประเพณีแบบเรียบง่ายท่ามกลางความยินดีของครอบครัวทั้งสองฝ่าย สำหรับค่าสินสอดทองมั่นนั้นเจ้าบ่าวและเจ้าสาวขออนุญาตไม่เปิดเผย แต่งานนี้เจ้าบ่าวแอบเปรยมาว่าให้สมเกียรติเจ้าสาวและครอบครัว แน่นอนว่าเจ้าสาวนั้นเราก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี เพราะสาวจั๊กจั่นนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานออกมาให้ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ทางด้านเจ้าบ่าวนายวัฒนาเจริญศักดิ์วัฒนาจบปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวนำเข้า และจำหน่ายอะไหล่รถยนต์จากประเทศญี่ปุ่น